วิธีตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดพระพุทธเจ้าให้ตอบแทนด้วยธรรมะสี่ประการพระองค์บอกว่ามารดาบิดาเนี่ยมีบุญคุณมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรแม้บุตรเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ทั้งสองข้างนะด้วยบ่าทั้งสองข้างทําการนวดทําการอาบนวดฟันท่านอย่างดีแล้วท่านอุจจาะปัสวะลดเหาบนบาทั้งสองข้างตลอดร้อยปีก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณ บุตรคนใดเนี่ยยกรัตสมบัติทั้งแผ่นดินเนี่ยให้มารดาบิดาก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณแต่บุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทานยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทานยังมารดาผู้มีความตรณีให้มีจารค้าสัมปทานยังมารดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทานทาเพียงเท่านี้ชื่อว่าอันบุตรนั้นทําแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา